ติดเสร็จไหมวันนี้นี่ ติดไหมติดยัง
เรียง
เออ
เอาเลยครับ
มีอหยังที่คนเฮาเฮ็ดบ่ได้
ครับไอ้บาเดน
ครับ
ฮะ
ไอ้บาเฮงครับ
ครับ
ไอ้เอฟซีมันก็ได้ส่ง ของขวัญมาให้
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ใส่แต่บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง
ครับ
แต่บ่บอกพี่น้องเด้อว่าบ่บอกเรื่อง เพิ่นส่งมาให้เนาะเพิ่นอยากให้ อยากเอาแบบให้เดี๋ยวมาใส่ นี่จับมาเลย
ลองมาก่อนโอ้
เอ้ยสลักรุดมากนี่อยู่ยากเลย
ย บ่ให้เนาะ
เอาอ่านเรื่องกันดิ
อ๋อ สิทธิศักดิ์พิมพาทอง
ยกค่อยๆยกค่อยๆกันเลยอ่ะยกค่อยๆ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 ยิงยิงยิงน้ำ
เออ
ยังก็อ่านเพิ่ง
สิทธิศักดิ์
สิทธิศักดิ์พิมพาทอง
สิทธิศักดิ์พิมพาทอง
ครับ
ตลาดเดียว
ตาลเดียว
โอ้ตาลเดียวถนนไอ้
พระองค์ขาว
พระองค์ขาวครับผมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
เมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับผม
65000
ครับ
โมเมนต์งวดต่อไปนะครับ
รหัสไปรษณีย์เอฟซีส่งให้ครับมื้อนี้
รหัสไปรษณีย์ครับผม ครับผมกับเอฟซีผสมใหม่เพิ่นอยาก เห็น เบาเด่นเบาหิ่ง
ครับ
เบาน้องเบาหยองแต่ว่ามื่อนี้ขาดเบาหยอง
น้อง บ่ยอมไปธุระอยู่มันมา
เดี๋ยวบอลน้องกันมาครับเดี๋ยว
เบาหยองไปธุระครับผม
อ๋อครับ
ให้ไปซื้อสี
เอาไปเล่นเอาตัวนี้มาเข้ามาเลย
เปิดได้น้องมันครับเปิดแล้ว
เอา
วางไว้นั่นแหละวางไว้นั่นแหละ
เดี๋ยวกันบ้างค่อยๆค่อยๆ
วางไว้นั่นแหละ
เปิดได้ปะ
มันแม่นยังล่ะเอาเปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆช้าๆช้าๆโอ้ย
ค่อยๆซาเด้อซาเด้อ เดี๋ยวจุดชนวนขึ้นมานี่ยากนะ ปึ๊บ
ไปมาที่ ขอขอบคุณอะไรไว้ก่อนล่วงหน้านะครับเด้อ
ครับขอขอบคุณนะครับผม
ขอขอบคุณพี่สิทธิศักดิ์อีกรอบนึงครับผม
ว่าสิเป็นหยังก็สร้างครับ
พี่สิทธิศักดิ์พิมพาทอง 24/10ตามเดียวครับผมถนนพระองค์ขาวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์โอ้ย
พิษณุโลกพิษณุโลก
จังหวัดพิษณุโลกครับพี่น้อง6520ครับผม ขอขอบคุณอะไรครับผมประวัติเป็นยังไงผมก็ขอขอบคุณไปก่อนละ
โอ้อยากมึงก็อยากมึงเอา เป็นนี่หยัง
เปิดแล้ว
หาเรื่องลูกผมยังไง
เอาค่อยๆค่อยๆอุ้ยแห้งไรแห้งไร
ครับ คิดฟังบ่
ทุบ
อย่างนี้คือหอดีแท้นี่
อ๋อ
ก็ดีสุด
การสะเทือนอย่างดีเลยตัวนี้
บ่แม่น การสะเทือนอย่างดีตัวนี้ระวังระวังระวังบ่เฮง
ก็จะอยู่
ระวังระวังได้ดิ
ระวังระวัง
เดี๋ยวเอาแค่นี้แค่นี้แค่นี้ โอ้
อ๋อ
เดี๋ยว
นะ มีการสะเทือนอีก แอะ
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวตัวนี้มันก่อน
แอะ
มีขี้หมอมีขี้หมอหาเป็นไอ้อิหยัง
อ๋อ โอ้
ครับ
ยังไงนี่ เสื้อสูทบ่
โอ้
ครับ
ที่มันหน่อยเดี๋ยวมันจะยังโอ้
โอ้
โอ้ยเนาะ
หมวกยังงามเลยครับ
หมวกครับหมวกพี่น้อง
ที่ทำอะไรยัง
S XL
ครับ
S XL ใส่เดียวกัน
เปิดปึ๊บปึ๊บ
S XL ใส่เดียวกันครับ
ครับ เอาพวกการไปเที่ยวกันเด้อรับแล้ว
เอ้า หมวกคือมีเครื่องใบมันนี่ใส่ได้บ่โอ้ย
โอ้ลาออกเลย
ฮะ
โอ้หมวกเครื่องไม้บ่
เออ
ใส่บ่ได้เลยดิ
โอ้
โอ้ยเนาะ
ย นี่ครับดึงออกมาครับ
ไหน
แล้ว
โอ้แม่นบ่โอ้
ขอขอบคุณเพิ่นอะไรเอาเพิ่นอาจสี
ยเนาะ ฮะ
บ่
เราเด่น
ครับ
เพิ่นอาจสีขายก็ได้หรือว่าเพิ่นอยากสีไปหาไม้เฮา
อ๋อครับผม
อยากเฮาได้ใส่กะเพิ่นส่งหมวกมาให้ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับไอ้สิทธิศักดิ์ครับพิมพ์ฟ้าทองครับ
พิมพ์ผ้าทอง ครับ
ขอบคุณหลายครับผมไอ้สิทธิศักดิ์พิมพ์มาท่องครับ
จาก
เนื้อโลก
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกครับผมขอขอบคุณหลายๆเอาใส่เพิ่นเบิ่งที่ โอ้ยพอดีปิดหัวโหลนพอดีครับพี่โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ เหลือแต่เบาหยองเนี่ยฝากเบาเด่นไว้เอ้า
ครับเดี๋ยวเอาใส่รถไว้
ฝากเบาเด่นเด้อ เนี่ยไป
อะไรง่ายๆเลย
โอ้โหตา
ถ้าเนาะ
โอ้ย
สวยครับสวยครับสุดยอดเลยครับ ของเบสเทสทูครับเนี่ย เบสเทสทูแสดงว่าคนซื้อเบสนี่รับจ้างสักลายให้ยังนะครับเบสเทสทูใช่ครับ
บ่แม่นบ่
แมนครับเพิ่นอะ
คำว่าเทสทูนี่ก็คือสักลายอยู่แล้วครับ
พอดีผมมีเพจ
บ่
ครับผม
ไอผมเน็ตเมิดไอเปิดบางแห่งเปิดเบิ้ง
โอ้ ปากคือมันตีใหญ่แต่ว่า
ฮิปฮอปฮิปฮอปครับ
พอดีเพิ่นสักลายอยู่นะในวงการสักลายอยู่
ใช่ครับเบอร์โทรท่านก็มีครับอยู่ในหมวกแต่ว่าผมกับประกาศละเมิดลิขสิทธิ์ให้
ส่ง โอ้ยส่งไวไฟผมก็บ่ได้
ท่านเฮ็ดให้ท่านหูเบอร์โทรหรอกครับผมประกล้าบอกเนาะเพราะว่าเป็นของเขานะ ประกล้าบอกนะในพี่น้องใน YouTube นะ
เอาบอกกันได้ว่าเป็นยังบ่เด่นเพิ่นส่งหมวกมานี่
บอกครับ
นี่ครับผม หมวกเพิ่นส่งให้มา นี่ครับ พี่น้องครับขอบคุณเราหลายๆบาวเด่นอ่านซื้อเพิ่นเราอีกรอบเบิ้ง
ครับผมไอ้สิทธิศักดิ์ครับพิมพ์ผ้าทองครับ
ครับผม
จากพิษณุโลกครับ
ครับผม ครับ
เบอร์โทรกะทำไมเล่ามีหยังกะเบอร์โทรในหมวกเลยครับเด้อพี่น้อง ติดต่อเล่าได้ แบล็กอีหยังก็แบล็กทัตทูบอกว่าเด่น
เบสน่าจะเป็นเบสแหละครับเบสเทสทู
อ๋อเบสแทททู
เทสทูเทสทู
ครับผมพี่น้องไอ้วันคืนผมก็ลืมไอ้พอดีไอ้เน็ตผม มันหมดเวลาครับ ใส่ก่อน
ขอบคุณหลายๆครับ ตั้ง ตั้ง รอครับ
เออบอยองดิ ครับผมขอบคุณครับด้วยครับอุ้ยผมครับผม
นี่ครับ ขอบคุณครับผม เราใจดีครับผมพีสิทธิศักดิ์พิมพ์ผ้าท่องตาลเดียว ถนนพระองค์ขาวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับหมวกครับผม เอาคือพากันหนีมาล่าเราก่อน มา
เดี๋ยวมาแต่คนนี้
มาล่าพี่น้องกันมาล่าพี่น้องกัน ใส่หมวกให้เพิ่นเบิ่งกัน
โอเคครับ
ครับมื้อนี้ผม
ผม
เบาเฮง
ครับ
เบาน้อง
ครับ
เบาเด่นผมกะ
ครับผม
ครับผม
ขอลาเพียงเท่านี้แล้วครับ
เบาเครื่อง
เบาเครื่องโอ้
โอ้ผมเคยแล้วผม
เบาเครื่องมาสั่น หมวกเทเนาะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขอสวัสดีครับผม
ครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณหลายครับผม
กับผมก็ขอขอบคุณเบสดีที่สุดของการสักลายครับผม
เบสดีที่สุดของการสักลายครับผม
เบส ดีที่สุดของการสักลายครับผม
ครับผมขอขอบคุณหลายๆสำหรับหมวกเนาะครับเนาะ
FC ครับขอบคุณอะไรครับสมองเอ้ยจะบอกสักกัน
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวโอ้ยขอบคุณหลายครับผมเบสดีที่สุดของการสักลาย 0806060833เป็นว่า
ชื่อละ ครับ ของการสักลายครับผม ครับผมครับผม
ครับผมขอขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผม
ที่ส่งหมวกมาให้กะ ทีมงานเฮากะได้ใส่กันอย่างรอครับผมเบาเฮงโดยเฉพาะเบาเฮงนี่รอเฮง
ครับผม นะ
เบิ่งเบาเด่นบ่เคยใส่หมวกยังเอ้ย สุดยอด ปานหมวกตำรวจถึงหมวกย่ามรถ
โอ้โห
วอลเลนนะครับเด้อพี่เบสดีครับผมเท่ๆครับผม หมวกนี่ปั้นหมวกตำรวจแล้วนี่
แบตกับเมิดซาตรงนึงนี่
ฮะ
โอ้ย
ครับผม ภูมิใจหลายๆครับ เอฟซี เฮาที่ส่งหมวกมาให้ครับผมขอขอบคุณหลายครับผม เบสดีที่สุดของการซักไล่เป็นว่าครับผม
เออ